อืม จุ่มลูกอมทาฟฟี่ มีรสตามนี้ ทราฟฟี่ salt water รสอะไรวะ อืมเหมือนกินซูกัสนมเมื่อก่อนอะ อืม อืม cotton candy กับวานิลาคือโคตรอร่อย อืมโห มะม่วงทุกชิ้นจะมีความเค็มๆมาตัดมันนัวมาก อร่อยเนาะ โห แตงโม โอ้ โหแตงโมอร่อยมาก เป็น feel ช็อกโกแลตบวก peanut butter อืม อืมอุ้ยอันนี้อร่อย อะไรอะบลูเบอรี่พัฟฟิน อืม เป็ดอะไรอะ กระดาษกระดาษทราฟฟี่จะค่อนข้างหวานนะแต่มีความเค็มเข้ามาตัดทำให้กินได้เยอะขึ้นเข้าใจได้เพราะทำจากน้ำตาลล้วนเลยรสชาติ create และอร่อยมากไปลองได้ของหมูปิ้ง ว้าว